สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดรูปเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ จะเป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่นะครับ เป็นพระแบบเกจิอาจารย์นะครับ นี่ครับ อ่า เป็นพระเนื้อผงนะครับ ด้านหลังคล้ายๆติดเป็นกระจกนะ กระจกสีนะ นี่หนานะครับ พระองค์นี้นะ เดี๋ยวผมจะลองกล้องให้ดูนะครับ แป๊บนะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ อ่า องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ สามร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถ ทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ อ่า องค์ต่อมานี้จะเป็น อ่า พระอะไรนะครับ เขาเรียกอะไรนะ พระรุ่น อ่า อู่ทองออกศึกนะครับ อ่า รุ่นจงอางศึกนะครับ แต่องค์นี้จะเป็นปีหนึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ปีหนึ่งศูนย์นะครับ นี่อันนี้จะเป็นเนื้อดำนะครับ ผสมผงใบลานนะฮะ <coughs> ขออนุญาตนะฮะ นี่ครับ ปีหนึ่งหนึ่งนะครับ ถ้านิยมสุดนะก็คือปี ปีหนึ่งศูนย์นะครับ หลวงพ่อดีนะครับ หลวงพ่อดี หลวงพ่อถิ่นนะ เกจิอาจารย์สุพรรณบุรีนะครับ ปลุกเสกนะครับ อ่าองค์นี้ผมเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ รุ่นจงอางศึกนะครับไออู่ทองรุ่นจงอางศึกครับ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็น เหมือนกันนะจะเป็นพระร่วงนะครับพระร่วงยืนนะครับ สององค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ นี่ครับ อ่าคู่นี้นะครับผมเปิดไว้สามร้อยบาทแล้วกันนะครับคู่นี้นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับอันนี้เป็น พระร่วงยืนนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับสมบูรณ์นะครับ นี่ คู่นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็น ที่เดียวกันนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระคงอันนี้เป็นพิมพ์นางนะครับ กุวัดคลองกระเทียมนะครับสุเอสุพรรณบุรีนะครับกิ่งยังดังอยู่นะครับ นี่นะ อืม เขาว่าคงกระพันชาตรีนะครับ เนี่ยลองเสิร์ชหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับ กุวัดคลองกระเทียมนะครับ เนี่ยแต่จำไม่ผิดนะครับ นี่นะไม่มีหักซ่อมนะครับสมบูรณ์นะครับเอาคู่นี้เอาสามร้อยบาทนะครับนี่นะ กิ่งดังนะครับ ดังอยู่นะ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็น อ่า อันนี้องค์นี้หักนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกศชัยโยเจ็ดชั้นนิยมนะครับ A นะครับ ของวัดโพเกียบนะครับอ่างทองนะครับนี่นะเป็นพระกุนะครับ ปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับองค์นี้นะ เดี๋ยวนี้จะลงลงกล้องให้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหันไฟมา เป็นเงา นี่ครับ มีมวลสารเก่าของวัดเกศชัยโยผสมอยู่ด้วยนะครับ ยังมีคราบกุอยู่นะครับ เจ็ดชั้นนิยม A นะครับ วัดโพเกียบนะครับ อันนี้หักนะครับ น่าจะหักในกุด้วยนะ เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เจ็ดชั้นนิยม A นะครับ กุวัดโพเกียบนะครับ นี่ อุ้ยจับผิด <laughs> อันนี้จะเป็น พระอมกันปิงนะครับ หลวงพ่อหอมนะครับ นี่นะ องค์นี้เอาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อมกันปิงนะครับ เล็กๆนะครับ องค์ต่อมานี้เป็นนางพญาวัดปราสาทพิมพ์จิ๋วนะครับ นี่ครับปีสอง ปีสองพันห้าร้อยหกนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกนะครับ นี่นะ พิมพ์จิ๋วนะครับ องค์นี้นะครับ ผสมมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ อองค์นี้ผมเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ องค์นี้นะฮะ วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ นี่ครับ รายการสุดท้ายนี้จะเป็น ลูกอมนะครับ นี่นะ ผงเหมือน หลวงพ่อพิงหรือว่ากระดูกผีได้เลยนะครับ ผมจะลงกล้องให้นะครับ นี่ครับ ลูกนี้ผมเอา สองร้อยบาทนะครับ ลูกอมลูกนี้นะครับ เนื้อหาไปทางหลวงพ่อพิงนะครับ สองร้อยบาทนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ